เริ่มเลย
เริ่มถาม
เออเสียงเสียงนกฮะเสียงเสียงไล่นกสมัยก่อนครับ
คุยเริ่มคุย เรื่องไล่นกคือ <coughs> คือนกเนี่ยไล่นกธรรมดา แต่ว่าทุกคนต้องไปไล่อะไม่ใช่ว่าผมไปไล่อยู่คนเดียว มันไป กินก็คุณหมด ต้องไล่กันไปทุกเจ้า เพราะนั้นคนในหมู่บ้านเนี่ยถ้าทำนาปลังแล้วก็ไม่อยู่บ้าน ออกไปอยู่ทุ่งนาว่าเข้าออกรวง เริ่มเข้าออกรวงไปไปทำนาออกไปไม่ใช่ว่าผมไม่ไปคุณไปอืมกินของคนอื่นหมดนะเพราะนั้นมาไล่ที่ผมผมก็ไล่ไปที่คุณคุณก็ไล่ต่อไปอีกอ้า ไอ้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 ตบมือไอ้ไอ้อยู่อย่างนี้ ต้องไล่นกไปอ่ะ แต่ว่าในในนาปลังเขามีเชือก ขึง เหมือนกับธงราวผูกผ้าผูกเศษกระดาษผูกพลาสติกดึงให้มันไหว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  ลงมันลงเป็นฝูงอือลงมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคืนอีกแต่ว่านกไม่เคยอดตายนะ มันกินไปวันละนิดละหน่อยแต่แบ่งกันกิน แต่ถ้าเพื่อนโอแล้วไอ้เจ้าของอีกข้างหนึ่งไม่ไปอยู่ในส่วนนั้นหมดกินหมด กินจะต้องยอมแพ้แหละ มันกินจน โน้นจนจนขึ้นรังเนาะ ไม่ใช่กินแล้วต้องไปนอนไปนั่งไม่มี รู้สึกจะไม่กระเพาะอาหารมันนะ นาปลังเรียกทำนาปลัง
พวกแล้วนาดำนาดำนี่กินบ้างไหมครับ
เหมือนกันนะแต่ว่านานาปลังมันก็ทำพื้นที่มันน้อย ไม่มีไม่กี่หมู่บ้านที่ทำนาปลังเลยนกมันเยอะ พอทำนาปีเนี่ยนกก็แบ่งแบ่งกันไปจังหวัดนั้นอำเภอนี้แบ่งกันไปเยอะ ไม่ก็มีปัญหาเท่าไหร่ แต่ถ้านาปลังมันพื้นที่นิดเดียว หย่อมบ้านอย่างนั้นนะ ที่ลุ่มๆแล้วอย่าเข้าใจว่านาปลังกับนาปีมันเหมือนกันนะ ข้าวนะผมเคยทดลองแล้ว เห็นข้าวข้าวนาปีก็ดีจังนะก็ประกวดได้ที่หนึ่ง ไปกับเกษตรอำเภอไปดูเขาตัดสินการประกวดพันข้าว ที่ตำบล ทุ่งตับเสา ก็ได้พันข้าวอย่างดีมาชนะที่หนึ่ง มาหว่านเป็นต้นกล้า แล้วเอาไปปักดำเวลาทำนาปลัง แปลงหนึ่งเล็กๆนะทดลองดูเห็นข้าวมันออกรวงดี เพื่อนก็ออกแล้วมันไม่ออก อยู่ใหญ่โตอยู่นะเต็มแล้วที่นี่ไปถามเกษตรอำเภอว่า แต่ทำไมหัวหน้า ข้าวเตรียมมาวันนั้นนี่ไม่ไม่ออกรวงเลยเขียวจะอุ่มอยู่เพื่อนก็ออกแล้ว ก็ถามว่าไปทำนาบอกว่าทำนาปลังโอ้ยมันของนาปี ถามแล้วมันไม่เหมือนกันเลยลงในน้ำเหมือนกันในตมเหมือนกันก็บอกไม่ใช่ช่วงแสงนี่ ช่วงแสงนี่มันไม่เหมือนเลยมันไม่ออกให้มันออกตามเวลาของมันหน่อยเพราะฉะนั้นเพิ่งจะรู้ว่านั่นไม่เหมือนกันนึกว่าเข้า อย่างดีมาลงในนาปลังเราชนะเพื่อนนะนะไม่ไม่ออกสักดวงนึงอยู่เขียวอยู่นั้นรอจังหวะถึงเวลานาปีถึงเวลาช่วงแสงที่ ที่มันออกรวงได้นะมันยากตรงนั้น ทีนี้การทำนาปลังนี่ทุกคนต้องรับผิดชอบ ทำพร้อมๆกัน มันทำพร้อมๆกันเพราะว่ามันมีมากไม่มากเท่าไหร่หรอกคนละไร่สองไร่อย่างดี สามไร่อย่างมากแล้ว แต่ข้าวดีข้าวดีข้าวนาปลังนี่ รอน้ำมันชุ่มดี ข้าวสูงต้นสูง ที่จะเวลานี้ไม่มีที่ไหนอ่ะที่ที่เป็นนาปลังอยู่
อืม
มีแต่ข้าวเตี้ยข้าวแก่ๆนี้
ครับ
นี่มันท่วมหัวลงไป เก็บกับแกะนะเก็บทีละรวงไม่ได้ต้องเอาไม้ไผ่ต้องลำยาวๆแล้วไปข่มให้มันง้อมลงหน่อยนึง นะต้องเป็นอย่างนั้นไม่นั้นนู่นเก็บเอา สูง
นาปังนี่ไหมครับ
นาปลังนี่แหละ
แล้วพวกพวกนี้น้ำท่วมมันถีบยอดไหมครับ
น้ำก็ท่วมเหมือนกันแต่ว่าน้ำหลากมาเร็วๆเขาก็ใช้เรือไปเกี่ยวไปเก็บ นะแต่ว่ามันมันก็มีบ้าง แต่ว่าข้าวต้นสูงอยู่แล้วมันก็หนีน้ำได้ทำไมไม่ฉุกเฉินเท่าไหร่มันยืดตัวได้แต่ว่าถ้าออกรวงแล้วมันยืดไม่ได้ มันก็หมดสภาพแล้ว
อย่างนั้นที่ที่น้ำท่วมเลยเขาต้องไปเอาเรือเกี่ยวว่าอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ก็มีบ้างนั่นน้ำหลากมาเร็วตามจริงน้ำท่วมเขาเกี่ยวหมดแล้ว เขาเกี่ยวหมดแล้วเพราะว่ามันอะไรไม่เกี่ยวเดือนอะไรไม่รู้เนาะ เลยจากนาปีไปก็เป็นนาปลังก็เดือนห้าเดือนหกเขาก็เกี่ยวเสร็จแล้ว แต่บางที เขาทำนาปลังนี่ก็ทำในระหว่างที่สายน้ำ ริมคลองใหญ่ในแบบนี้น้ำเรียกว่าน้ำไม่ขาดสาย ฝนตก ก็น้ำหลากมาเท่านั้นถ้าข้าวสุกรวงก็อาจจะน้ำท่วมน้ำจมแล้วก็เอาเรือไป เก็บไปเกี่ยวก็ได้ คือบางทีเขารู้ล่วงหน้านี่ของเขาก็ตัดซะก่อนเก็บซะก่อน แต่ว่ามันยากกับบ้านเราแต่ก่อนเขาเก็บทีละรวงนะ ทีละรวงแต่ไปถามชาวนาว่าเก็บทีละรวงก็บอกว่าไม่ไม่ใช่มีปัญหามีปัญหาว่ามีไม่มีข้าวให้เก็บตอนนั้นเอง เก็บเป็นกี่ไร่เขาก็เก็บหมด นะสำคัญตรงนั้นนะ ทีนี้ถ้าเปรียบเทียบข้าวบ้านเรากับข้าวที่ ที่เป็นอยู่ตอนนู้นมันร่วงเร็ว มันใช้ควัดใช้ตีโยใช้นวดกับไฟนั่นเนี่ยแต่ก็เราโยนไปแล้วก็ไม่ร่วงสักเม็ดนึง มันต้องไว้ขึ้นฉางขึ้น บนเรือนนี่ไว้ได้นาน มานวดตีนแสบตีนแดงกว่าจะได้ออกมากิน ไม่ร่วงทีนี้ทำเป็นสมัยใหม่แต่ว่านี้ทำยาก เขาใช้เครื่อง เครื่องตัด แล้วก็เครื่องนวดเราก็เก็บเท่าที่รวงแต่ว่าที่ใช้เครื่องตัดเครื่องนวดมันมามีทั้งต้นมันทั้งใบมันแต่ว่าที่ชาวบ้านก็ทำโบราณก็เก็บทีละรวงก็มัดเป็นเป็นค้นๆหรือเป็นเรียงเรียงภาษาบ้านเราเป็นเรียง
พวกนี้สายพันธุ์มันสายพันธุ์มันกลายไหมฮะ
สายพันธุ์เขาก็คัดเลือกเหมือนกันไม่ไม่ไกลแต่ว่ามัน อะไรมันเม็ดจะเล็กลงบ้างเนี่ยพวกนี้มันไม่ไกลแต่มันปน มันปนกับชนิดอื่นก็มาแซมเนี่ยนี่คนบ้านเราไม่พิถีพิถันเท่าไหร่เรื่องรวงข้าวเท่านั้น ปนกันก็ออกก็บอกกินได้เหมือนกันแต่ว่าเขาก็ต้องเลือกเหมือนกันเวลาไปทำพันธุ์เขาเรียกว่า ข้าวปลูกข้าวปลูกคือข้าวที่ไปทำพันธุ์ เขาเลือก เขาเลือกพันธุ์แต่ว่าถ้าเปลี่ยนเป็นพันธุ์อื่นไม่ได้อีก ไม่ได้อีกมันไม่ออกรวงหรือมั่งมันช้าไปอะไรพวกเนี้ยก็ทำข้าวเหมือนเหมือนกันเจ้านี้เจ้าโน้นทำกันแล้วที่ที่ทำกันเหมือนกันก็ดี สมมติว่าผมนี่ไปจำกล้าเหลือไว้ ดำเสร็จแล้วเต็มที่แล้วเออบอกว่าโน้นไปเอามีเหลือที่บ้านก็ผมมี มาเอามาได้แลกเปลี่ยนตรงนั้น แลกเปลี่ยนมาได้ตรงนั้น เรียกว่าสภาพของคนโบราณคนเก่าคนแก่นี่ สมานสามัคคีกันในเรื่อง การงานเนี่ยมากกว่า ขอช่วยกันดำนาขอช่วยกัน ทำนาต้มนาน้ำเนี่ยช่วยกัน ก็ดีตอนเช้าๆนี่ออกไปทุ่งนาเป็นแถวตอนเย็นก็กลับมาเป็นแถว สนุกดี แต่ว่าที่สำคัญในเวลาออกรวงทุกคนต้องไปหมด ถ้าเฉยไปไหนไม่รู้ว่าบางคนไปกรีดยางอยู่ไกลๆนั่นเข้าออกแล้วไม่มานกกินหมด เพื่อนก็ไล่ไปลงในที่เราไป
อ๋อ
คนนู้นก็ไล่ เฮ้เฮ้เฮ้พักเดียว ไล่ต่อไปอีก
นกพวกนี้เดี๋ยวนี้ยังมีหลงไหมครับ
นี่มันที่ร้านอะไรที่เรามาขายอยู่ในตลาด แต่ว่ามันเป็นฝูง แต่บางชนิดเนี่ยไม่ค่อยมีแต่ที่ที่รังเห็นไหมที่รังอยู่ตามต้น หมากต้นมะพร้าวเล็กๆนั่นนะแต่ไม่ไม่เป็นฝูงไม่มีไม่รวมเป็นฝูงใหญ่เพราะรวมแล้วไม่รู้จะกินอะไร มันก็แยกย้ายกันไปแล้วที่อื่นอยู่ตรงโน้นนะพลุน้ำน้อยก็มี
ที่ที่จะนะมีมั้งไหมครับตอนนี้
มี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 ทุกบ้าน
มีบ้าง
มีทุกบ้านนกแบบนี้ นกคูลาเขาเรียกนกคูลา นกเจียหรือนกกระจาบ ไอ้พวกนกเขาพวกกินข้าวพวกนี้ไม่ไม่ไม่ทำลาย ไอ้พวกนี้กินข้าวนกเขานกตักนกคุ้ม ไม่ไม่ทำลายติดเอาที่ร่วงที่หล่นอยู่ตามทางตาม พื้นดินเนี่ยตรงนี้มันไม่เกาะรวงไอ้นุ่มเกาะรวงกินหมดนะ มันจะกินเวลาเข้าพอเป็นน้ำนม ขบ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 กินน้ำนมหมดแล้วเหลือแต่รวงข้าวเปล่าๆอยู่โลเดียว มันกับปัญญาเหมือนกันนะ ไม่ใช่ง่าย
มันสมัยสมัยนั้นยังมีมีคนแบบเหมือนปัจจุบันไหมครับที่เพาะพันธุ์ข้าวขายกัน
ทำก็ ว่าไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไม่มี ทุกวันนี้รู้แต่ถามเมื่อเมื่อถามเมื่อวานนี่คุยกับใครที่สะพานบอกว่าเวลานี้ สบายที่ดำก็จ้างที่เกี่ยวก็จ้างที่ไถก็จ้างจ้างหมดคนมีทุนเนี่ยแต่คนไม่มีทุนเสร็จขาดทุนลบแล้วขาดทุนลบแล้วขาดทุน ก็มาใกล้ๆทำ ปักดำกับรถนะกับเครื่องจักรนะมันน่าทำ ไม่ยาก
แล้วเวลาไล่นกเหมือนเดิมป่ะสมัยนี้
แต่ว่าไม่ไม่มีต้องไล่นาปลังนานาปีนี่ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมี
เพราะก็ทำกันเยอะมันไม่รู้กินที่ไหน เป็นทุ่งทุ่งนาเนี่ยไม่ค่อยกินไม่เห็นไม่เห็นที่ไหนแต่ถ้าออกก่อนเพื่อนนะ
อืมเสร็จ
ถ้าออกก่อนเพื่อนต้องไปไปทำ รูปไล่นกไว้ไปทำอะไรไว้ก่อน แต่ส่วนมากเขาออกใกล้เคียงกันนะข้าวนาปีเนี่ยใกล้เคียงกัน มันก็มีกินบ้างนะไม่มาก เพราะว่าคนก็ทำมากกว่า แต่นาปลังที่ว่าทำเป็นหย่อมๆเล็กๆเสียงนี่หน้ามองหาดใหญ่ตลอดไปบ้านรู้ไม่รู้ได้หูได้ใจ เอ้ยไอ้ไอ้อยู่นั้นเสียงแหบเสียงแห้งแต่ละคน กลับมาเออไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดตั้งแต่เช้าแล้วโอ้อยู่ ไอ้กี่ตัวก็โหนะมันเรียกเพื่อนมันมาเลยมันมาแล้วมันเรียกเพื่อนมันอยู่ใต้เจ็บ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 เดี๋ยว ลงปุ๊บ นกก็ปัญญาเหมือนกันมันไม่ลงที่ฝูงทีนี้มันแบ่งไปสามตัวสี่ตัวไปรวมรวมหมดไล่ขึ้นมาเออมันมาตอนไหนเนี่ย มันปัญญาปัญญา อันทันสมัยขึ้น
ว่ามีเดินไล่ไหมบ้างไหมครับเดินไล่
รอบกันด้าน
รอบเลยใช่ไหมครับ
รอบจะนั่งอยู่ที่กระหน่ำหรือที่หนำมันไม่ได้มันลงกินหมด ถ้านั่งอยู่ที่กระหน่ำนะมีเชือกโยงเชือกโยงไปกลมกลมกลมอะไรกระบอกไปติดไว้ ให้มันสั่นสั่นไหวๆ กระป๋องอะไรพวกนี้ผูกกันเป็นข้าวอันสิบอันก็กลงลังลงลังลงลัง มันก็ยังกินนั่นแหละแต่ว่าแบ่งกันกินนะไม่ไม่กินเจ้าเดียว ถ้าเด็กทุกวันได้เห็นนี่ มัน น่าดู ตกลงในที่ที่ทำนาปลังกันของใครของมันต้องมีกระหน่ำเล็กๆอยู่ หลบแดดหลบฝนอยู่ในนั้น ไล่นกไปปลาง หุงข้าว เออหุงข้าวกันในตอนหน้าเที่ยง ก็กินกันอยู่ที่นั่นนะประมาณสักกี่วันสักสามสิบวันได้มั้งที่ต้องไล่กันจริงจังจริงจังอยู่ พอข้าวรวงแก่แล้วรู้สึกมันมันก็ไม่ ไม่หอมเท่าไหร่ ข้าวพอออกรวงพอตั้งเป็นน้ำนมในข้าวมันกินน้ำนม แต่นู้นก็มันกินเหมือนกันเลยรู้สึกจะไม่มากเท่าไหร่
มันถ้า แล้วเวลานี้ทั้งวันเลยป่ะกลางคืนมันกินบ้างไหมครับ
ไม่มีไม่มีกลับไปรู้ไปหน่อย
ครับ
นู่นไป ถ้าทางที่นี่นู่นไปในพลุน้ำน้อยไปทางอู่ตะเปานู่น กูเต่านู่นแล้วเช้าก็มา เราไม่รู้ว่ามาจากกว่านั้นนะนะมันไปที่ป่าหญ้ามันเยอะ มันพลุน้ำน้อยทางน้ำน้อยที่รับบุรีดาเบศสองข้างทางดูแต่แต่ก่อนไม่มีถนน อาศัยในนั้นทีนี้พวกเขาเอารอบไปรอบในกลางคืน เอารอบไปกลางก็อย่างนี้แล้วก็ไอ้พวกไล่มาหุบติดก็มาขายในตลาดไอ้พวกนี้เราปล่อยก็กลับไปอีกอะ เดี๋ยวนั้น กลับไปกุมกุงมาอีก ก็ดีเหมือนกัน ดูสภาพมันแล้ว
ช่วงช่วงนั้นหนูพอมีบ้างไหมครับ
หนูก็นาปลังนี่รู้สึกไม่ค่อยทำลายเท่าไหร่
ไม่ได้ทำลาย
ไม่เคยได้เคยได้ปรากฏ แต่ถ้านาปีเยอะ หนูจะกินเวลากลางคืนฝนตกแต่ฝนตกหนักกลางคืน จะลงมือเป็นฝูงนะ ข้าวพอตั้งท้อง กัดกัดกัดกินมันน่าจะอิ่มจะมั่งสองสามต้นนะแต่มัน กัดเป็นไร่ๆเหมือนกันนะ หนูนก วัวควายนี่ก็ไม่มีปัญหานี่เขาเจ้าของก็มี เขาเคยเสียเงินเสียเบี้ยเหมือนกัน ล่ำวัวไว้ไม่ไปดูว่า ขาดออกไปกินข้าวเขากินนาเขา ถึงบ้านผู้ใหญ่บ้านเหมือนกันหลายคน เขาก็ เสียดายอะไอ้นู้นก็อยากมาชดใช้หรือขอโทษขอโพยกันไปสมัยโบราณนั้น ที่ได้ข่าวว่าจ่ายตังค์จ่ายอะไรก็ก็มีบ้างแต่ไม่มากเสียค่าเสียหายให้ นั่นแหละสมัยก่อน ส่วนมากแล้วก็มาต่อว่ากันด่ากันสักพักนึงกันเลิก
พวก พวกหุ่นไล่กานี่ได้ผลบ้างไหมครับ
ก็ได้อยู่
ได้เลย
ได้บ้างอย่างนั้น
อืม
ทำไมที่บอกว่าได้บ้างเพราะคุณทำผมก็ต้องทำด้วย พอทำมาเปล่าเนี่ยทำเป็นมัดเป็นรูป แล้วหาผ้าขี้ริ้วเสื้อเก่าๆก็ไปสวมไปใส่ให้มันอยู่โยกเยกโยกเยกโยกเยกอย่างเนี้ย ถ้าถ้าเราไม่ทำมันมาลงที่เราอีกไงเราก็ทำเหมือนกัน แล้วก็ติดกังหันกังหันเล็กๆทำกับไม้ อยู่ในแปลงหนึ่งสักสามสี่อันสองสามอันแล้วแต่ใครมีฝีมือทำ เสียงว้าว ตั้งแต่เช้าเย็นๆแล้วมันปัดอยู่ดีเหมือนกันทุกวันไม่มีเย็น
พวกนี้ไล่นกอย่างเดียวนะหนูไม่ไล่นะ
มันไม่ได้
ไม่ไล่นะ
ไม่เคยปรากฏว่าหนูจะทำลายเยอะๆนะนับลังนี่ มีบ้างธรรมดา ทำได้ว่าหนูกิน